ถ้าคิดถึงตัวต่อตัวหัวหน้าพรรคต่อหัวหน้าพรรคไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอนุทินท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณแพทองธารคุณเท้งจากพรรคประชาชน4พรรคที่ยกกันมาเนี่ยผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นรองใครเลยคุณอภิสิทธิ์มีความพร้อมทั้งอายุประสบการณ์ความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณความเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเพราะฉะนั้นตัวแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ยเราไม่แพ้ใครเลยครับ
การจัดทัพเตรียมตัวเลือกตั้งนะคะ รอบหน้าค่ะ ต้องบอกเลยว่าทุกพรรคนะคะ นาทีนี้พวกเขาทำงานแข่งกับเวลาค่ะ และนั่นหมายถึงพรรคสีฟ้าพรรคประชาธิปัตย์ด้วยค่ะพรรคประชาธิปัตย์น่าสนใจค่ะ เพราะว่าวันที่ 18 ตุลาคมนี้ต้องมีความชัดเจนแล้วค่ะ ว่าใครจะมาเป็นผู้นำพรรคคนใหม่พรรคประชาธิปัตย์จะเข้าสู่โหมด Renovate Reset หรือว่า Rebranding วันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ค่ะ มีนัดอัปเดตสถานการณ์ทางการเมือง ไปจนถึงสถานการณ์ความเคลื่อนไหวของพรรคประชาธิปัตย์กับคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพัทลุงค่ะ แต่วันนี้คุณนิพิฏฐ์นะคะได้กลับมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมประกาศว่าจะโหวตให้คุณอภิสิทธิ์ในวันที่ 18 ตุลาคมนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนิพิฏฐ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ คุณนิพิฏฐ์คะวันที่ 18 ตุลาคมนี้ค่ะพรรคประชาธิปัตย์จะมีหัวหน้าพรรคคนใหม่ชื่อคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะใช่ไหมคะ
ผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ <coughs> มั่นใจจากการที่
ค่ะ
สอบถามผู้แทนราษฎรนะครับ ที่เขา ดำรงตำแหน่งอยู่ในขณะนี้นะครับซึ่งถือว่า <coughs> เขาเป็น มีเสียงข้างมาก นะครับ คือ 40% นะครับ 40% เนี่ยเขา น้ำหนักมันอยู่ที่ผู้แทนราษฎรนะครับเท่าที่ฟังผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่แล้วก็สนับสนุนคุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคครับ
ล่าสุดเนี่ยทางคุณนิพิฏฐ์ทราบว่าได้มีโอกาสพูดคุยกับทางคุณอภิสิทธิ์ ทางคุณอภิสิทธิ์ได้มีการตอบรับหรือว่ามีความเห็นกับเรื่องนี้ยังไงบ้างคะพอที่จะเล่าให้เราฟังได้ไหมคะเชิญค่ะ
ครับคือก่อนนี้ก็มีการคุยกันนะครับคุยกันทางโทรศัพท์แล้วตอนหลังระยะหลังนี่ผมจะอยู่ต่างจังหวัดนะครับผมจะอยู่จังหวัดพัทลุงเป็นหลักนะครับแต่ว่า เสาร์อาทิตย์นี่ผมก็จะไป คุยกับท่านชวนนะครับที่จังหวัดตรังนะครับ <coughs> การคุยกับคุณอภิสิทธิ์คุยกันหลายรอบแล้วก็คิดว่า ควรจะคุยกัน ต่อหน้าต่อตานะครับให้จบถ้วนกระบวนความเลยนะครับก็เมื่อวันที่8ผมก็ เมื่อวานเนี่ยนะก็ขึ้นไปคุยกับท่านก็คุยกันนานหลายชั่วโมงนะครับก็สรุปว่า ท่านอภิสิทธิ์เนี่ยก็จะเข้ามานะครับเพื่อเสนอตัวเป็น หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์แน่นอนเรื่องที่1นะครับเรื่องที่2เสียงสนับสนุนท่านเนี่ย ผมคิดว่ามีเยอะมีมากนะครับไม่น่ามีปัญหาเรื่องเสียงสนับสนุนนะครับท่าน อดีตหัวหน้าพรรคท่านเฉลิมชัยนะครับท่านก็สนับสนุน นะครับสสหลักๆนะครับ ที่เป็นกลุ่มเป็นก้อนอยู่ก็สนับสนุนท่านอภิสิทธิ์นะครับอันนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเรื่องการสนับสนุนนะครับคนเก่าคนแก่ก็ ไม่ว่าจะเป็นกรรมการบริหารไม่ว่าจะเป็นอดีต รัฐมนตรีนะครับก็มีเสียงอยู่ 40% นะครับแต่ละคนก็เข้าไปเป็นสมาชิกก็ยินดีสนับสนุนคุณอภิสิทธิ์นะครับแต่ว่าเราก็แอบกังวลอยู่นิดๆไม่เยอะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับถ้าขอกันได้ก็คือ เราคิดว่า ในการประชุมใหญ่เนี่ยมันน่าจะมีคน บางท่านนะครับที่เป็นสมาชิกแล้วท่านก็ อาจจะเสนอตัวนะครับเป็นหัวหน้าพรรคด้วย อาจจะมีสักคนสองคนบางคนก็เปิดเผยชื่อมาแล้วบ้างบางคนก็คิดว่าบุคลิกอย่างเงี้ย ท่านสมัครทุกครั้งแหละน่าจะสมัครอีกซึ่งมันก็ ผมก็คิดว่าไม่อยากให้มีการสมัครแข่งกันนะครับเพราะว่า แต่ละคนก็รู้ถึงศักยภาพของตัวเองว่าตัวเอง พอจะเป็นหัวหน้าพรรคในสถานการณ์อย่างนี้ได้ไหมนะครับความเห็นผมที่ได้คุยกันเมื่อวานก็คิดว่า ไปขอร้องกันว่าอย่าแข่งกันเลยให้ท่านอภิสิทธิ์เป็นก่อนคุณก็เป็นสมัยหน้าไว้แข่งกันอย่างเงี้ยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าเราจะคุยเขาได้หรือเปล่าครับครับประมาณนั้นครับ
ค่ะ ตอนนี้ต้องยอมรับว่าทุกคนทำงานแข่งกับเวลานะคะ เพราะว่ารัฐบาลเสียงข้างน้อย แล้วก็เป็นรัฐบาลเฉพาะกิจ การเลือกตั้งจะเกิดขึ้นเร็วกว่าที่เราคิดนะคะ อาจจะด้วยอุบัติเหตุทางการเมือง หรือว่าเรื่องคดีความหรืออะไรก็ตาม ในส่วนของประชาธิปัตย์เองอะค่ะ อันนี้เราจะสามารถบอกได้ไหมคะว่าเรามีถ้าเราได้คุณอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคเนี่ย การจัดทัพการเตรียมพร้อมตรงเนี้ย ห้วงเวลาที่เหลือทันไหมคะ
อันนี้ <coughs> ผมก็กังวลนะครับในวงพูดคุยกันผมก็กังวล
ค่ะ
ก็เรียนท่านหัวหน้าว่าเวลาเราจำกัดมากเลยนะครับ เราเสียเปรียบพรรคที่เขา เป็นพรรคการเมืองและมีผู้แทนราษฎรอยู่ในพรรคแล้วและไม่มีการเปลี่ยนแปลง ผู้บริหารพรรคเขาของเรานี่มีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรคใหม่นะครับแล้วก็เราก็เป็นฝ่ายค้านแล้วเราก็มีสสไม่เยอะ นะครับเราก็มาเริ่มต้นในช่วงเวลาประมาณสัก3 เดือนกว่าๆเท่านั้นเองไม่ใช่4 เดือนซะด้วยซ้ำนะครับว่าเราจะจัดทัพทันไหมเราจะหาผู้สมัครทันไหมเราจะหาผู้สนับสนุนพรรคทันไหมหาเสียงทันไหมกำหนดนโยบายทันไหมเราจะมีทุนสนับสนุนเพียงพอสำหรับการเลือกตั้งตามที่กฎหมายกำหนดไหมอันนี้เราก็ค่อนข้างจะกังวลนะครับ ก็คิดว่าหลังจากวันที่18แล้วเนี่ยก็คงจะต้อง เริ่มลงมือกันทันทีเลยนะครับทำงานกันทันทีเลยและอย่างที่เราคุยกันนะครับเราก็คิดอีก เวอร์ชันหนึ่งนะครับอีกสถานการณ์หนึ่งว่า สมมติว่ารัฐบาลอยู่ไม่ครบ4 เดือนตามที่ ตกลงกันไว้กับพรรคประชาชนเนี่ยนะครับ สมมติว่ามีเหตุเพศภัยอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็จะยุบสภาปลายปีนี้นะครับอาจจะมีปัญหาทางกฎหมายได้ก็แล้วแต่เนี่ย เราจะเตรียมตัวทันไหมเราก็คิดไว้ในสอง สถานการณ์ครับ
แต่ว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะในส่วนของกองเชียร์ที่รอคอยการกลับมาของคุณอภิสิทธิ์เองก็บอกว่าถ้าวัดกันน้ำหนักปอนต่อปอนแล้วเนี่ย การที่คุณอภิสิทธิ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็สู้กับคนอื่นได้แน่นอนอย่างน้อยนะคะก็มีหลายคนประเมินเอาไว้ค่ะว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ มีแคนดิเดตคือคุณอภิสิทธิ์พรรคอื่นก็อาจจะต้องมีความกังวลเล็กน้อยเหมือนกัน ข้อนี้มีข้อสังเกตอะไรที่น่าสนใจไหมคะ
คือถ้าคิดถึงตัวต่อตัวนะครับ <coughs> หัวหน้าพรรคต่อหัวหน้าพรรค นะครับเพราะหัวหน้าพรรคที่ต้องเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีลำดับที่1อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นท่านนายกอนุทินท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณแพทองธารหรือจะเป็นคนอื่นของพรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่นะคุณเท้งจากพรรคประชาชน นะครับ4พรรคที่ยกกันมาเนี่ยผมคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ไม่ได้เป็นรองใครเลย นะครับไม่ได้เป็นรองใครเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ตัวแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ย เราอาจจะพูดเข้าข้างตัวเองนะว่าคุณอภิสิทธิ์มีความพร้อมนะครับทั้งอายุนะครับทั้งประสบการณ์ทั้งความรู้ความสามารถไหวพริบปฏิภาณความเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลกเนี่ย ผมคิดว่ามี นะครับแล้วก็พรรคประชาธิปัตย์เองก็เราก็เคยได้เสียงสนับสนุนตั้ง12ล้านเสียงนะครับเพราะฉะนั้นตัว หัวหน้าพรรคตัวแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเนี่ย ผมคิดว่าเรา ไม่แพ้ใครเลยครับ
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้ที่เราพบว่ามีการแข่งขันมีการย้ายค่ายกันค่อนข้างสูง การเคลื่อนไหวในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเป็นอุปสรรคมากน้อยแค่ไหนในการกลับมาพลิกฟื้นประชาธิปัตย์ค่ะเพราะว่าเราก็ยังยอมรับว่าเราก็สูญเสียคนของพรรคประชาธิปัตย์ไปที่พรรคภูมิใจไทยด้วยบางส่วนในขณะที่พรรคเพื่อไทยหรือว่าสสอดีตสสจากพรรคอื่นก็มุ่งหน้าไปที่พรรคสีน้ำเงินกันหมดตรงนี้เป็นปัญหากับประชาธิปัตย์ไหมคะ
เราจะบอกว่าไม่มีปัญหาเลยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า เสียงส่วนหนึ่งที่ไปสนับสนุนพรรค ภูมิใจไทยเนี่ยก็ไปจากพรรคประชาธิปัตย์ นะครับถามว่ากังวลไหม ก็ต้องตอบว่ากังวลนะครับเราจะปฏิเสธไม่ได้ท่านอื่นอาจจะบอกว่าไม่กังวลแต่ผมซึ่งผมอยู่ในการเมืองมานานนะครับผมอยู่ในภาคใต้เนี่ยผมก็ต้องบอกผมกังวล นะครับคล้ายๆกับว่าเราเกือบจะไม่เหลือตัวแข็งๆนะครับตัวเด่นๆในสายใต้ ในภาคใต้เลยอันนี้เราก็กังวลนะครับแต่ว่าการที่นักการเมืองครับพาเหรดเข้าไปยังพรรค ภูมิใจไทยมากมายมหาศาลขนาดนี้ครับ มันเป็นเรื่องที่ผิดปกติ ใครบอกว่าเรื่องนี้มันปกติผมว่าไม่ใช่ละมันผิดปกตินะครับเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่มันผิดปกติมันสิ่งนั้นก็มันก็ไม่เป็นไปตามธรรมชาติสิ่งไหนที่มันไม่เป็นไปตามธรรมชาติเนี่ยสิ่งนั้นมันต้องมีอันเป็นไป นะครับมันต้องสะดุดนะครับเพราะว่าการเมืองเนี่ยมันเป็นกลุ่มก้อนมันเป็นกลุ่มของประชาชนเป็นกลุ่มของพลเมืองที่มารวมตัวกันด้วยมีอุดมการณ์เดียวกันนะครับที่จะสร้างชาติสร้างบ้านเมืองที่จะพัฒนาชาติบ้านเมืองทีนี้คนที่กระโดดไปกระโดดมานะครับ วิ่งกันไปหาพรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะครับมันไม่ได้หล่อหลอมอุดมการณ์นะครับในทางการเมืองเข้าด้วยกันเลยมันจะเรียกว่าเป็นพรรคการเมืองเนี่ยผมคิดในทฤษฎีแล้วเนี่ยถ้าทำอย่างนั้นนะถ้าพรรคภูมิใจไทยทำอย่างนั้น พรรคภูมิใจไทยก็เป็นกลุ่มก้อนเป็นแก๊งเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่ไม่ใช่พรรคการเมืองครับนะครับหวังปริมาณแต่คุณภาพเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะยากหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า พอไปอยู่นานๆเนี่ยมันจะสะดุดขามันหลายมุ้งนะครับเดี๋ยวมุ้งนั้นไปปีนกับมุ้งนี้นะครับมันก็มีปัญหาและมันจะสร้างปัญหาประเทศชาติมากกว่านะครับแล้วก็การกระทำของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยผมคิดว่าไร้มารยาทซะด้วยซ้ำนะครับในทางการเมืองไม่มีมารยาทนะครับคล้ายๆว่าเขาโตจนเขาลำพองอ่ะวันนี้ก็จะเดินไปบ้านของสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์สมาชิกพรรคนั้นพรรคนี้แล้วไปจีบไปขอนะครับส่งขันหมากไปบอกว่ามาอยู่กับเราเถอะทั้งที่เขายังเป็นสมาชิกของอีกพรรคหนึ่งอย่างเงี้ย ไร้มารยาทนะเมื่อก่อนไม่มีนะ คุณอนุทินยังไงก็แล้วแต่ท่านเล่นการเมืองหลังผมนะ <coughs> แบบนี้ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ไม่คำนึงถึงกติกาแบบนั้นแล้วเป็นการเมืองที่ไม่มีมารยาทเพราะเป็นการเมืองที่ไร้มารยาทมันก็สอนให้คนไม่มีมารยาทไปด้วยนะครับไม่ต้องคิดถึงจริยธรรมไม่ต้องคิดถึงมารยาททางการเมืองแล้วผมคิดพรรคอย่างนี้มากไปด้วยปริมาณแต่ว่าคุณภาพผมไม่รู้นะลูกหลายพ่อหลายแม่ไปอยู่ด้วยกันผมคิดว่าอยู่ไม่นานหรอกพรรคตอนนี้ครับไม่ต้องกังวลนะครับแต่ว่าระยะแรกนี่มีปัญหากับพรรคประชาธิปัตย์ระยะแรกก็มีปัญหากับพรรคเพื่อไทยมีปัญหากับพรรคทุกพรรคครับแม้กระทั่งพรรคประชาชนเองก็ถูกดูไปเหมือนกันครับ
อยากให้คุณนิพิฏฐ์ประเมินสถานการณ์ณวันนี้นะคะ การเมืองก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศมันก็สวิงไปสวิงมา แม้แต่พรรคประชาชนเองเนี่ยปรากฏว่าพอไปทำ MOA กับพรรคภูมิใจไทย คะแนนนิยมของพรรคประชาชนเนี่ยก็ตก ขณะเดียวกันค่ะ มันจะมีเหตุการณ์ที่ซ้อนมาเพิ่ม คือคดีอดีต 44 สส ซึ่งเคยอยู่พรรคก้าวไกล ล่าสุดปปช.เมื่อวันที่ 8 ตุลาคมนะคะ ปปช.ออกมาให้ข้อมูลบอกว่าคดี 44 สส ของพรรคก้าวไกลที่เคยไปร่วมกันลงชื่อแก้ไขมาตรา 112 น่าจะมีความชัดเจนประมาณพฤศจิกาจนถึงเดือนธันวาคม สถานการณ์แบบนี้ค่ะ ก็เท่ากับว่าในส่วนของพรรคสีส้มเจอกับ เขาเรียกว่าวิบากกรรม เจอกับสถานการณ์ทางการเมืองที่เป็นลบกับตัวเอง ตรงนี้น่าจะเป็นบวกกับพรรคภูมิใจไทยกับพรรคเพื่อไทยด้วยไหมคะ เพราะเขาอาจจะจัดทัพไม่ทัน
ผมคิดว่า พรรคประชาชนต้องปรับทัพ นะครับต้องปรับกระบวนการของเขาเอง นะครับเราก็คือถ้าเขาส่ง44 สสนี้นะครับไปลงเลือกตั้งใหม่เราก็ทำ อะไรเขาไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องของเขานะครับแต่ว่า ถ้า44 คนนี้นะครับมีปัญหาว่าปปช.ก็ส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ นะครับไม่ว่าจะเรื่อง หรือศาลฎีกา ใช่ไหมฮะส่งไปเรื่องจริยธรรมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่าเรื่องนี้เดิมก็ศาลรัฐธรรมนูญก็เคยมีคำวินิจฉัยอยู่แล้วว่าการกระทำอย่างนี้มันทำไม่ได้นะครับทีนี้พอปปช.ก็จะชี้มูลเนี่ย นะครับผมคิดว่ามี ใน44คนเนี่ยนะครับจะถูกชี้มูลทั้ง44หรือเปล่าผมไม่รู้แต่ผมว่าโดนแน่ นะครับอย่างน้อยสักครึ่งหนึ่งก็ต้องโดนแน่แหละครับจะรอดไปไม่ได้หรอกครับเพราะมันมี คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นมาตรฐานอยู่แล้วนะครับถ้า44สสนี้นะครับได้กระทำความผิดใกล้เคียงข้อเท็จจริงที่ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยไว้แล้วนะครับ44สสเนี้ยบางท่านเนี่ยก็ต้องโดนนะครับอาจจะถูกเพิกถอนสิทธิ์นะครับถูก ตัดสิทธิ์ไม่ให้ลงสมัครหรือถ้าสมัครแล้วก็ถูก ออกไปจากกระบวนการของการเป็นผู้แทนราษฎรกระทบแน่นะครับเพราะคิดว่าพรรคประชาชนก็ต้องรับสถานการณ์นี้ครับต้องแก้ไขสถานการณ์นี้แน่ครับครับ
นั่นหมายความว่าแคนดิเดตนายกในส่วนของพรรคประชาชนก็อาจจะต้องเปลี่ยน อาจจะไม่ใช่คุณเท้งณัฐพงษ์ที่ เตรียมที่จะมาเป็นแคนดิเดต ซึ่งอาจจะเป็นคนอื่นใช่ไหมคะ ตรงนี้อาจจะเป็นโอกาสให้กับ พรรคภูมิใจไทยด้วยไหมคะ
เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ ก็มันคนละกลุ่มกันนะพรรคภูมิใจไทยก็ว่าของเขาไปนะเพียงแต่ว่าพรรคประชาชนก็ต้องเตรียมรับสถานการณ์นี้ครับแต่ว่าผมคิดว่าพรรคประชาชนเองก็ไม่เปลี่ยน นะครับคือพรรคประชาชนบุคลิกเขาเนี่ยเขาไม่เชื่อมั่นในเรื่องแบบนี้อยู่แล้วนะครับไม่เชื่อมั่นในคำวินิจฉัยของศาลนูญไม่เชื่อมั่นในคำวินิจฉัยของศาลทุกกระบวนการอยู่แล้วเพราะฉะนั้น คุณเท้งเองพรรคประชาชนเองนะครับถ้าจะ เปลี่ยนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยผมว่าก็ไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่าถ้าเขาใช้แผนสำรองไว้นะครับ นอกจากคุณเท้งซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคแล้วก็อาจจะเอาสสนะครับท่านใดท่านหนึ่งซึ่งไม่อยู่ใน44บัญชีรายชื่อนี้นะครับเข้ามาเป็นแคนดิเดตด้วยเพียงแต่ว่า ท่านเหล่านั้นที่จะเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับมีศักยภาพได้รับการยอมรับในระดับไหนนะครับก็อาจจะเอาคนนอกมาก็ได้นะครับผมคิดว่าพรรคประชาชนน่าจะ ไม่เสี่ยงที่จะเสนอแคนดิเดตคนเดียวครับ
ในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะคะ ล่าสุดเนี่ยดูเหมือนว่าอยู่ในสถานการณ์ที่เจ็บหนักมากกว่าใคร คุณทักษิณยังอยู่ในเรือนจำ คุณแพทองธารเธอก็ไม่สามารถที่จะเป็นแคนดิเดตนายกให้กับพรรคเพื่อไทยได้อีกนะคะ แต่ว่าล่าสุดคุณแพทองธารเองเนี่ยเธอก็ยังปลุกใจ ลูกพรรคนะคะว่าให้สู้ต่อแล้วก็เตรียมตัวลงสนามเลือกตั้ง แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวในส่วนของกลุ่มในส่วนของบุคคลที่เคยใกล้ชิดกับคุณทักษิณเองก็ยังไป เรียกว่ามีการ ดีลมีการพูดคุยกับพรรคภูมิใจไทยสถานการณ์แบบนี้ค่ะคุณนิพิฏฐ์ประเมินว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยในการเลือกตั้งรอบหน้าบางคนบอกว่าต่ำร้อย แล้วก็จะหาใครมาสู้คุณทักษิณก็ยังอยู่ในเรือนจำคุณนิพิฏฐ์ประเมิน พรรคเพื่อไทยยังไงคะ
ผมคิดว่า ด้วยแรงดูด ของพรรคภูมิใจไทยในขณะนี้นะครับพรรคเพื่อไทยจะถูกดูดอีกเยอะ นะครับสสจะถูกดูดอีกเยอะนะครับอย่างเช่นเราก็ได้ยินวันนี้เมื่อวานใช่ไหมครับ อดีตสสของ พรรคเพื่อไทยจังหวัดอุบลราชธานีหรือจังหวัดนู้นจังหวัดนี้ครับก็มีแนวโน้มนะครับที่จะไปกินกาแฟที่โรงแรมพูแมนบ้างไปพบคนนั้นคนนี้บ้างนะครับการดูดเนี่ยมัน มีแรงดึงดูดเยอะนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามุ้งต่างๆแกนนำต่างๆนะครับที่มีน้ำหนักนะครับที่ มีจำนวนสสอยู่ในมือเนี่ยจะถูกดูดไปเยอะเพราะฉะนั้นเป็นภาวะที่ เลือดไหลออกนะครับเป็นภาวะเลือดไหลออก ของพรรคเพื่อไทยนะครับสสเนี่ยอยู่ตรงไหนไม่มั่นคงอยู่ตรงไหนที่คิดว่าตัวเองจะ ไม่รับการสนับสนุนตัวเองจะสอบตกนั้นก็วิ่งนะครับไม่ต้องคิดถึงอุดมการณ์อะไรหรอกคิดถึงว่าตัวเองจะรับการเลือกตั้งหรือเปล่านะครับถ้าอยู่และเสี่ยงก็ไปที่อื่นแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านสสเหล่านั้นต้องคิดให้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเราดู การเลือกตั้งที่จังหวัดล่าสุดที่ น่าจะเป็นศรีสะเกษหรืออะไรใช่ไหมฮะที่ในภาคอีสานเนี่ย คะแนนของพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะ ในขณะที่มีปัญหาเรื่องชายแดนมีปัญหาถูกโจมตีเรื่อง การสู้รบระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับแต่ว่าคะแนนที่เลือก พรรคเพื่อไทยไม่ได้ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับและผมคิดว่าการเลือกตั้ง ที่ผ่านมานะครับที่ภาคอีสานที่พรรคเพื่อไทยก็เพิ่งแพ้ไปเนี่ย ถ้าเป็นมวยเนี่ยผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยไม่ได้ออกอาวุธครบหรอกนะครับแต่ว่า พรรคที่ชนะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยออกอาวุธครบนะครับถ้าออกอาวุธครบด้วยกันเนี่ยผมแค่อย่าคิดว่า ผู้สนับสนุนนะครับของพรรคเพื่อไทยจะลดน้อยอย่างมีนัยยะนะผมคิดว่ายังไม่ได้ลดน้อยลงอย่างมีนัยยะสำคัญจนกระทั่งทำให้พรรคที่เป็นคู่แข่งเนี่ยนะครับลำพองใจได้ว่าพรรคเพื่อไทยก็ไปแล้วไม่ไหวแล้วไม่รอดแล้วนะครับอย่าไปคิดอย่างนั้นนะครับเพียงแต่ว่าการปรับตัวของ พรรคเพื่อไทยนะครับมันจะโดนใจประชาชนหรือเปล่านะครับถ้าเอาคนใน วงศาคณาญาตินะครับของคุณทักษิณมาสืบทอดอำนาจอีกอันนี้ผมแค่มีปัญหาแน่นะครับเพราะคนไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้แล้วนะครับแต่อาจจะเอาคนใหม่คนหนุ่มที่มีความรู้ความสามารถนะครับนำพรรคได้สู้กันได้มาอย่างเงี้ยอาจจะฟื้นได้แต่ว่าถ้า เป็นลูกสาวเป็นลูกเขยหรือแม้กระทั่งลูกของตัวเองอย่างอะไรสักคนสองคนมาอีกนี่ผมว่าอย่างนี้เลือดจะไหลออกอย่างแรง ครับ
ค่ะ คุณนิพิฏฐ์คะมี จุดโฟกัสทางการเมืองตรงไหนที่เราจะต้องจับตาค่ะ จากนี้ไป จนถึงก่อนที่จะมีการประกาศยุบสภา เพราะคนบอกว่าในส่วนของพรรคประชาชนเองก็บอกว่าถ้าเกิดพรรคภูมิใจไทยนะคะ ยังมีสสไหลเข้าจากรัฐบาลเสียงข้างน้อย กลายเป็นรัฐบาลเสียงข้างมาก พรรคส้มเนี่ยแหละค่ะที่จะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจพร้อมที่จะล้มรัฐบาล จุดนี้เป็นจุดที่จะต้องจับตาไหม หรือว่าจะเกิดนิติสงครามตามมา หรือรัฐบาลของคุณอนุทิน มีโอกาสที่จะสะดุดขาตัวเองไหมคะ เชิญค่ะ
ผม ในแวดวงการเมืองนะครับเขาก็นั่งมองกันอยู่เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ การยื่นญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรี นะครับโดยพรรคเพื่อไทย นะครับสมมติว่าพรรคเพื่อไทยก็ เกิด ยื่นญัตติเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีขึ้นมาเนี่ยนะครับจังหวะที่เขายื่นแล้วเนี่ยพอยื่นปั๊บเนี่ยนายกยุบสภาไม่ได้ นะครับสมมติว่าเขายื่นญัตติที่มันมีน้ำหนัก ถ้าใครได้ฟังแล้วเนี่ยไม่สามารถ ไว้วางใจนายกรัฐมนตรีได้เลยเนี่ย นะครับก็ต้องดูว่าแล้วพรรคส้มว่ายังไงล่ะ ถ้าน้ำหนักขนาดนี้แล้วนะครับมีเหตุผลขนาดนี้แล้วข้อเท็จจริงขนาดนี้แล้วแล้วพรรคส้มยังยกมือไว้วางใจอีกแต่ผมคิดว่าพรรคส้มก็ไปไม่ได้แหละข้างหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคิดว่า อาวุธสำคัญของพรรคเพื่อไทยในขณะนี้ก็คือการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับถ้ามีน้ำหนักแล้วก็คุณอนุทินนะครับไม่ได้รับความไว้วางใจนะครับยุบสภาก็ไม่ได้ต้องลาออกไปอย่างเงี้ยครับ มันจะมีปัญหากับพรรค ภูมิใจไทยนะครับนั่นเรื่องหนึ่งซึ่งในฝ่าย การเมืองก็มองเรื่องนี้อยู่นะครับ
สถานการณ์ทางการเมืองวันนี้ต้องบอกว่าการมีรัฐบาลใหม่ผ่านไปได้ 30 วัน แต่ก็ยังไม่มีอะไรที่การันตีได้ว่าการเมืองบ้านเราจะอยู่ในภาวะที่สงบนิ่งได้ใช่ไหมคะคุณนิพิฏฐ์
ใน3-4 เดือนนี้ไม่นิ่งเลยนะครับเพราะว่าใน 3-4 เดือนนี้เป็นการคือผู้แทนราษฎรเราไปดูได้เลยนะครับวันนี้ลงพื้นที่กันทียิบเลยไม่ว่า พรรคไหนไม่ว่าจังหวัดไหนนะครับพี่น้องประชาชนที่ อยู่ในพื้นที่ท่านจะเห็นหน้าผู้แทนราษฎรเยอะมากในขณะนี้นะครับยิ่งในงานเทศกาล ออกพรรษาทอดกฐินช่วงนี้ครับผู้แทนราษฎรไปกันเต็มพื้นที่ครับทุกวัดเลยนะครับมัน เป็นสัญญาณว่าผู้แทนราษฎรเองก็ไม่ไว้วางใจแล้วว่าจะอยู่ครบหรือเปล่านะครับอาจจะยุบสภาก่อนก็ได้นะครับอาจจะยุบก่อน4 เดือนก็ได้มันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับถ้าจังหวะดีๆผมคิดว่าคุณอนุทินก็ยุบซะก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับเพราะนั้น ขณะนี้นะครับทุกคนเริ่มนับถอยหลังนะครับเข้าสู่โหมดการเลือกตั้งแล้วนะครับการประชุมสภาเราเห็นว่าเกือบทุกอาทิตย์นะครับทุกสัปดาห์เนี่ยองค์ประชุมไม่ครบแล้ว นะครับองค์ประชุมไม่ครบแล้วกฎหมายก็เริ่มผ่านไม่ได้แล้วนะครับอยู่ไปก็ ลำบากแล้วนะครับในการผลิตกฎหมายเนี่ยเพราะนั้นก็ มีวิบากนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่ง ที่รัฐบาลทำแน่นอนและทำแล้วซึ่งผมก็เคยพูดไว้แล้วว่า ไม่ควรจะทำเพราะรัฐบาลอยู่4 เดือน นะครับก็คือเรื่องของการโยกย้ายข้าราชการ นะครับเราเห็นว่าโยกย้ายข้าราชการเดี๋ยวนี้พรึบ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 นะครับโยกย้าย คืองบประมาณในรัฐบาลไปแตะไม่ได้เพราะเป็นงบประมาณที่เขาวางไว้แล้วนะครับแต่ว่าการโยกย้ายราชการเนี่ยข้าราชการเนี่ยเป็นการโยกย้ายเพื่อรองรับการเลือกตั้งเห็นไหมครับ อธิบดีกรมป่าไม้ นะครับ ดำรงตำแหน่งตั้งแต่1 ตุลา 68และอธิบดีกรมป่าไม้เนี่ยจะเข้าไปรับตำแหน่งใหม่ในวันที่7 ตุลาคม7 ตุลาอธิบดีก็ไปรับตำแหน่งใหม่เลยนะครับเดินทางไปรับตำแหน่งที่กรมป่าไม้ที่7พอวันที่7ตอนบ่ายเนี่ยมีมติครม.อธิบดีกรมป่าไม้ย้ายไปเป็นอธิบดีกรมทรัพยากรธรณีไหมครับเยอะแยะและผมคิดว่า ทุกวันอังคารของการประชุมครม.จะมีการโยกย้ายข้าราชการนะครับเพื่อสนองตอบต่อการเลือกตั้งสิ่งเหล่านี้ไม่ควรกระทำแต่พรรคภูมิใจไทยทำแล้ว นะครับเพราะคุณอยู่4 เดือนคุณจะโยกย้ายข้าราชการทำไมล่ะนะครับเลือกตั้งเสร็จแล้วรัฐบาลก็จัดการของเขาเองนะครับ4 เดือนคุณจะไปใช้ข้าราชการทำอะไรครับนะครับนโยบายก็ทำอะไรมากไปได้งบประมาณคุณก็ทำอะไรไม่ได้ใช้งบประมาณเก่าแต่ไปโยกย้ายข้าราชการทำไมคุณจะโยกย้ายข้าราชการเพื่อนโยบายอะไรล่ะครับผมก็ไม่เห็นนอกจากผลประโยชน์ นะครับนอกจากเพื่อผลประโยชน์ของส่วนตนของพรรคเท่านั้นแหละแต่ไม่ใช่ผลประโยชน์ของประเทศบ้านเมืองหรอกนะครับก็ไม่ทำกันแต่ว่าวันนี้รัฐบาลทำแล้วครับ
ค่ะ ยังไงวันนี้ Siamrath สัปดาห์วิจารณ์ต้องขอขอบพระคุณคุณนิพิฏฐ์มากนะคะ
ครับ
มาสรุปมาวิเคราะห์ทางการเมืองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของพรรคสีฟ้าเองไปจนถึง
ครับ
ค่ายสีน้ำเงินค่ายสีแดงและค่ายสีส้มค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ